แค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก่อน แล้วก็ทุกคนครับ ถ้าจะร่วมโปรเจกต์ กับทางด้อมคนของลุงโจ้ติดต่อที่ใบบัวหรือว่าพี่หนึ่งหรือว่าทุกคนในด้อมได้นะครับ ถ้ารู้จักกับใครในด้อมนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เดือนหน้า จะเป็นวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของลุงโจ้นะครับ อยากให้มันเป็นบรรยากาศที่ดี อยากให้เป็นอะไรสักครั้งหนึ่งในชีวิตของลุงนะครับ ที่ทุกคน FC ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาลุง สนับสนุนร่วมกันส่งรางวัลให้ลุงนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคม สวัสดีครับพี่วาน ถ้าจะร่วม รวมรางวัลวันเกิด ติดต่อไปทางพี่ หนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าใบบัวก็ได้ แต่ว่าเนี่ย วันนี้ที่ลุงร้องเพลงเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ทุกคน ร่วมส่งรางวัลพรุ่งนี้นะ ไม่งงกันนะ คุณนิตยาสวัสดีครับ สวัสดีคุณแยมไพเรนสวัสดีครับ ลุงเกรงใจท่านที่ส่งรางวัลระบบติ้งมาให้ เราไม่อยากนั่งพูดอย่างเดียววันพรุ่งนี้ เมื่อมีเวลาว่างลุงก็อยากจะร้องเพลงตอบแทนพระคุณของทุกคน เพราะว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์มากสำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วก็ฝากข่าวไปด้วยนะครับ วันที่ 11 นี้ 11 กรกฎาคมเป็นวันเกิดของลุงโจ้นะครับ พี่วรรณาสวัสดีจ้า <coughs> มาขอเพลงขออะไรกันได้นะครับ <coughs> ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า โอ้ขอบคุณครับ รางวัลสำหรับพี่อ้อสวัสดีครับ อุ้ยเขาห้ามยกมือสวัสดีจ้าแขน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 คู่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  สวัสดีคุณเมย์28อยากได้เค้กแบบ ที่พี่หนึ่งเขาเตรียมไว้ ไปร่วมโปรเจกต์กันนะ
ได้ กินกับเหล้า โอ้คือกัน
<coughs> สวัสดีครับคุณจ๋า
ไม่เป็นหา
สวัสดีบ๊อบบี้ คุณแววบ๊อบบี้ สวัสดีทุกคนนะครับ หวังว่าทุกก้าวย่างของลุงโจ้ จะมีทุกคนอยู่เคียงข้างและสนับสนุนทุกเส้นทางนะครับ
ไก่
สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาทักทายนะครับ ขอบคุณคุณบิวตี้คนสวย ขอบคุณจ้าน้องเมย์ ขอบคุณความจริงใจมากๆ สวัสดีครับ อยากฟังเพลงมอบรางวัลให้ลุงด้วยนะ เพื่อที่เอาไว้สะสมวันพรุ่งนี้ ไม่มีใคร เอ้ย ลืมไปแล้ว